สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พวกเราเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนนะครับ เราเป็นผู้รวบรวมรายชื่อประชาชนและเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนเข้าสู่สภานะครับ เราติดตามสถานการณ์แล้วก็ทราบว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย สภามีการตกลงที่จะเลื่อนวาระด่วนขึ้นมาสองเรื่อง ทางเรื่องร่างพระราชบัญญัติการประกอบกิจการ Entertainment Complex และร่างพรบนิรโทษกรรมทั้งสี่ฉบับนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ได้ทราบมาก่อนนะครับแต่เราก็ยินดีว่า สภาแห่งนี้กำลังจะเห็นความสำคัญของการออกกฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อยุติการดำเนินคดีกับผู้ที่แสดงความคิดเห็นทางการเมือง กับคดีที่ค้างค้างอยู่หลายพันคดีในช่วงเวลานี้นะครับ เราได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ให้วันนี้เนี่ยมาเตรียมเข้าชี้แจงร่าง พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนต่อสภาผู้แทนราษฎรนะครับ คุยกับเจ้าหน้าที่จนถึงเมื่อวานเย็นและเมื่อเช้าเนี่ยก็ยังเข้าใจว่าร่างก็ยังอยู่ในวาระด่วน ที่จะต้องพิจารณาก่อนนะครับ เราทราบว่ารัฐบาลเนี่ยถอนเรื่อง Entertainment Complex ในวันนี้ เราจึงเข้าใจว่าร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับการนิรโทษกรรมทั้งสี่ฉบับ จะต้องอยู่อันดับแรกและขึ้นมาพิจารณาก่อนนะครับ ไม่มีคำอธิบายอะไร ในทางระเบียบของสภาว่าทำไมถึงไม่ได้ขึ้นมาแต่ว่ามีการเสนอเรื่องอื่นคือเรื่อง การขึ้นภาษีของสหรัฐอเมริกาขึ้นมานะครับซึ่ง นับถึงตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่ชั่วโมงแล้วที่กำลังเตรียมว่าจะคุยเรื่องมาตรการภาษีของสหรัฐอเมริกา แต่ก็ยังไม่ได้เข้า เริ่มการคุยเลยนะครับ จึงเห็นได้แล้วว่า ตอนนี้ญัตติร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองทั้งสี่ฉบับ ไม่น่าจะได้พิจารณาทันภายในวันนี้ โดยไม่ได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการ จากที่ไหนนะครับแต่ว่าก็เข้าใจได้เองนะครับซึ่ง อย่างไรเสีย ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมทั้งสี่ฉบับนะครับก็ยังอยู่ในคิววาระด่วนและยังอยู่ตรงนั้นนะครับ พวกเราวันนี้เรามาพร้อมที่จะชี้แจงรายละเอียดและตอบทุกคำถามข้อสงสัยนะครับแต่เราไม่มีโอกาสได้ ชี้แจงและไม่มีโอกาสได้เข้าสู่การอภิปรายนะครับ เรารู้สึก ตกใจในช่วง สี่ถึงห้า วันที่ผ่านมาว่าเรื่องของเรากำลังจะได้เป็นวาระด่วนและกำลังจะเป็นเรื่องสำคัญของประเทศชาติ และเราก็รู้สึกผิดหวังในวันนี้ว่า เราเหมือนกับถูกหลอกในช่วง สี่ห้า วันที่ผ่านมาว่าเรื่องนี้สำคัญ เพราะว่าพอมาถึงจริงๆแล้วเรื่องคาสิโนไม่ได้คุยแล้วเรื่องของเราก็ไม่ถูกคุยอยู่ดีนะครับ เราขอเน้นย้ำว่าเราอยากเห็นความจริงใจมากกว่านี้จากทั้งสภาผู้แทนราษฎรและรัฐบาลชุดนี้ ซึ่งถ้าหากมีความจริงใจต่อการยกเลิกคดีทางการเมืองเนี่ยก็สามารถทำได้โดยการเสนอร่างฉบับของคณะรัฐมนตรีหรือเสนอร่างฉบับของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำของรัฐบาลเข้าสู่การพิจารณาทันทีและเร่งเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นเรื่องด่วนจริงๆไม่ใช่เพียงแค่เอามาประกบกับเรื่องคาสิโนแล้วพอคาสิโนไม่เข้าเรื่องนี้ก็ไม่ได้เข้าไปด้วยนะครับ จุดนี้ วันนี้ไม่ได้แล้วก็ยังหวังว่าข้างหน้าจะได้ และเรื่องนิรโทษกรรมตอนนี้ก็ยังเป็นวาระด่วนอยู่ดังนั้นถ้าไม่ทันในสมัยประชุมนี้ซึ่งจะปิดพรุ่งนี้แล้วเมื่อเปิดสมัยประชุมครั้งหน้า คือเดือนกรกฎาคมก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องด่วนและเป็นเรื่องแรก ไม่ว่าจะได้พิจารณาเรื่องสถานประกอบกิจการ บันเทิงครบวงจรหรือเปล่า ก็ยังขอให้ได้พิจารณาเรื่องนิรโทษกรรมซึ่งจ่อคิวเป็นเรื่องด่วนอยู่เป็นอันดับต้นๆทันทีที่มีการเปิดสภาครั้งใหม่นะครับนี่คือข้อเรียกร้องของเรานะครับ ก็อยากเชิญตัวแทน ของผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมืองที่วันนี้ตั้งใจมาชี้แจงนะครับแต่ยังไม่มีโอกาสได้ชี้แจงในห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับ
ครับก็ ต้อง ขอฝาก พี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับ ผมชื่อปูนธนภัทรกาเพ็งนะครับผมวันนี้ผมก็ มาที่นี่เพื่อที่จะ ตอบคำถามให้ผู้มีอำนาจฟังว่า พวกเราเกี่ยวข้องกับคดีทางการเมืองยังไงแล้วทำไม พวกเราถึงควรที่จะได้รับการนิรโทษกรรมครับ ผมอาจจะเป็นคนโดนคดีความที่ ยังรอได้ ในการ เลื่อนนัด นิรโทษกรรมออกไปในวาระครั้งหน้าแต่คนที่รอไม่ได้คือคนที่เขากำลังอยู่ในเรือนจำคือคนที่เขา กำลังสูญเสียอิสรภาพอยู่ หลายคนติดคุกมามากกว่าหนึ่งปีแล้วครับผม บางคนเป็นพ่อ บางคนเป็นลูกบางคนเป็นแม่เป็นคนในครอบครัวของคนใดคนหนึ่งที่เขามีภาระ ต้องรับผิดชอบในชีวิตต่อ เรามาวันนี้เราเพียงแค่ต้องการส่งเสียงไปถึงผู้มีอำนาจว่า สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราแสดงออกไป ถึงแม้จะไม่ถูกใจท่านหรือถึงแม้ความคิดเราจะไม่เหมือนกัน แต่ด้วยระบอบประชาธิปไตยที่เราพยายามจะสร้างและเชื่อมั่น เราเชื่อว่าการที่ผู้มีอำนาจ จะกลับมารับฟังเราเป็นสิ่งที่ ทุกท่าน สามารถที่จะช่วยกัน ได้ครับผม มันอาจจะเป็นความหมดหวังเล็กๆน้อยๆที่วันนี้ พวกเรามาพูดกันโดยที่เสียง ไม่ได้ดังมาก แต่ว่าภาคประชาชนก็คงจะยังมีความหวังต่อไปครับผมเพราะว่าเราสู้ตรงนี้ ยังมีเพื่อนๆที่เขาไม่ได้ออกมาพูดความในใจอีกมากมายยังมีคนที่เขา ไม่มีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้และยังมีคนที่แทบจะไม่ได้มีโอกาสต่อสู้คดีเลยด้วยซ้ำ ก็ไม่รู้ว่าผู้มีอำนาจจะรับฟังเราไหมนะครับผมแต่ผมคิดว่า ประชาชนก็จะต่อสู้อย่างเต็มที่ครับผมพวกเราก็จะทำในสิ่งที่พวกเราเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาต่อไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เออดิฉันพูนสุข พูนสุขเจริญค่ะ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะ ก็เป็นตัวแทนของเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนนะคะ ในการเสนอตัวร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนด้วย ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้ถูกพิจารณานะคะ แล้วก็รวดเร็วที่สุดอย่างเร็วที่สุดเราก็จะได้พิจารณาในสมัยถัดไป ถ้าเป็นไปได้ในช่วงเดือนกรกฎาคม ทีนี้เอ่อระหว่างนี้นะคะ ในตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะคะ ณ ข้อมูลณวันนี้เนี่ย เรามีผู้ต้องขังคดีทางการเมืองทั้งหมด สี่สิบแปด คนนะคะ สี่สิบแปด คนที่อยู่ในเรือนจำเป็นคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างน้อย สามสิบเอ็ด คนนะคะ รวมถึงอาจารย์พอลแซมเบอร์นะคะ เอ่อ อาจารย์นักวิชาการชาวอเมริกัน ซึ่ง ถูก ควบคุมตัวนะคะ จากการที่ไปรับทราบข้อกล่าวหาและไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวเมื่อวานนี้นะคะ ต้องบอกว่าเรื่องการ เรื่องคดีทางการเมืองนะคะ คดีที่เกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก ไม่ใช่เพียงปัญหาของคนไม่กี่คน ของคน สี่สิบแปด คนที่ถูกคุมขังเท่านั้น ของ สามร้อย คนที่ถูกดำเนินคดี มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เท่านั้น ของ หนึ่งพันเก้าร้อย คนที่ถูกดำเนินคดีการเมืองตั้งแต่ปี หกสาม เท่านั้น แต่เรื่องนี้นะคะ ในปัจจุบัน ระดับระหว่างประเทศก็ให้ความสนใจถึง สถานการณ์สิทธิมนุษยชนในประเทศไทยที่เรายังคงมีนักโทษคดีการเมืองมีผู้ต้องขังคดีการเมืองนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วรัฐสภายุโรปนะคะ ได้มีมติว่า ให้ใช้การ เอ่อให้ประเทศไทยเนี่ยจะต้องปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองนะคะ เพื่อ แล้วก็ใช้กลไก การเจรจา เอฟ ที เอ เนี่ยเป็นเครื่องมือในการต่อรองเพื่อให้สถานการณ์สิทธิมนุษยชน ซึ่งในมติของรัฐสภายุโรปเนี่ยให้ความสำคัญในสองเรื่องก็คือเรื่องการผลักดันการส่งกลับอุยกูร์แล้วก็เรื่องของนักโทษการเมืองนะคะ มาใช้เจรจาต่อรองกับประเทศไทยนะคะ เมื่อวานนี้ เรานะคะได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่พิษณุโลกนะคะ ได้ดำเนินคดีกับพลเมืองอเมริกันอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยสถานทูตอเมริกาเองก็ได้ออกแถลงการถึงความห่วงกังวลถึงสถานการณ์การที่ไทยเราไม่เคารพสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก แล้วก็ปฏิเสธสิทธิในการประกันตัวซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานด้วยนะคะ นี่คือเรื่องขั้นพื้นฐานที่เราอยู่กันเป็นประชาสังคมโลก แล้วก็เป็นเรื่องที่ สิทธิมนุษยชนคือเรื่องสำคัญที่ทำให้เรามีที่อยู่ที่ยืนในในประชาคมโลกนี้นะคะแล้วก็รัฐบาลเองเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะจนพยายามผลักดันตัวเองเข้าไปเป็นสมาชิกนะคะคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นสมาชิกที่ด้านสิทธิมนุษยชนนั่นหมายความว่าเราควรจะต้องเป็นตัวอย่างในการเคารพสิทธิมนุษยชนด้วยระหว่างทางที่ก่อนที่จะไปถึงการนิรโทษกรรมทางการเมืองรัฐบาลนะคะสามารถแสดงความจริงใจนะคะในการพูดคุยแก้ไขปัญหารวมถึงอำนวยความสะดวกให้สามารถเกิดการ ให้สิทธิในการประกันตัวได้ทันทีนะคะตอนนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีคนถูกคุมขัง สี่สิบแปด คนก็ตามแต่ว่าใน สามสิบ คนนะคะคดีของผู้ต้องขังเนี่ยยังอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีพวกเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับการประกันตัวรวมถึงอาจารย์พอลนะคะเมื่อวานซึ่งได้รับทราบอาจารย์พอลเนี่ย เมื่อวาน ได้รับทราบข้อกล่าวหาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะเดินทางไปสถานีตำรวจแล้วก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาอาจารย์ก็เดินทางไป รับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเองนะคะไม่ใช่ไปถูกจับกุมที่ไหนนั่นแสดงถึงชัดเจนว่า อาจารย์ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะหลบหนีนะคะแต่ว่าศาลกลับไม่อนุญาตให้ประกันตัวและให้เหตุผลว่าอัตราโทษสูงเป็นคนต่างชาติแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจคัดค้านการประกันตัวซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากๆนะคะแล้วก็อยากให้ประเทศไทย เคารพสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนแล้วก็เพื่อให้เรามีที่อยู่ที่ยืนในสังคมโลกด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทนายแจมนะคะศาสนาที่นันท์แล้วก็เพื่อนๆสสวีรนันท์ห้วยศรีนะคะสสสหัสวัฒน์คุ้มคงสสพนิดามงคลสวัสดิ์แล้วก็สส พุทธิตาชัยนันท์นะคะเราก็เป็นกลุ่มที่เราก็ตั้งใจเหมือนกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะอภิปรายกันในเรื่องของร่างพระราชบัญญัตินะคะนิรโทษกรรมเช่นเดียวกันแล้วก็เราก็เพิ่งทราบเหมือนกับทุกท่านค่ะว่าร่างก็จะมีการเลื่อนนะคะแต่ก็มีการประเมินสถานการณ์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าวันนี้อาจจะมีการลากยาวในส่วนของพรบในในในส่วนของญัตติด่วนวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่ารู้สึกผิดหวังที่ทางที่ทางรัฐบาลนะคะไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของพรบนิรโทษกรรมอย่างที่เคยแถลงว่าอาจจะยื่น ญัตติด่วนในเมื่อ สัปดาห์ก่อนนะคะแล้วก็อีกอย่างที่เคยได้ทวงถามในสภาไปแล้วหลายครั้งเช่นเดียวกันค่ะคือเรื่องของร่างของครม.ที่ไทยที่คุณยิ่งชีพก็พูดไปแล้วนะคะว่าทางรัฐบาลถ้าเราจำกันได้เรา flashback กลับไปก่อนมีการปิดสภาครั้งที่แล้วนะคะคุณภูมิธรรมเองหรือว่าทางรัฐบาลหลายคนก็บอกว่าจะมีการยื่นร่างของตัวเองเนี่ยทันทีที่เปิดสภานะคะจนสัปดาห์นี้จะปิดสภาแล้วเราก็ยังไม่เห็นนะคะวี่แววร่างของครม.ซึ่งถ้าครม.มีการยื่นร่างเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นการพิจารณาเร่งด่วนโดยตัวของมันเองอยู่แล้วฉะนั้นสิ่งที่อยากจะทวงถามจาก